8:07 ต้อนรับกลับเข้าสู่สาวข่าวเช้านะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากสำหรับบุคคลคนนี้ ดอนปรมัตถ์วินัย เดี๋ยวไปฟังกันเลย
หลังจากที่นายกได้สั่งให้กต.ไปติดตามทูต 12 ประเทศนะเป็น ตัวแทนทูตจริงหรือเปล่า แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องภายในประเทศที่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะคะ นายดอนปรมัตถ์วินัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้พูดถึงกรณีที่มีผู้แทนของสถานเอกอัครราชทูตและองค์กรระหว่างประเทศหลายแห่ง ไปร่วมรับฟังการรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ปทุมวันของนายธนาธรโดยบอกว่าวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจะมีการพิจารณากันว่าจะทำหนังสือชี้แจงหรือว่าเชิญทูตต่างๆมาทำความเข้าใจเรื่องนี้หรือไม่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ในบ้านเขายังทำไม่ได้เลย แต่มาทำในบ้านเรา จึงต้องขอความร่วมมืออย่าให้เกิดอีกเพราะว่าผิดหลักการทูตของสหประชาชาติ การที่สถานทูตเข้ามาเกี่ยวข้อง เรียกร้องกระบวนการยุติธรรม ทำให้กรณีเดียวกันก็คือทำได้กรณีเดียวก็คือ กรณีคนของเขามีเรื่องในบ้านเราเป็นกรณีเดียวที่สามารถทำได้ในหลักการสากล แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องคนของเขาไม่มีประเทศไหนเขายอมรับเขาไม่ทำกัน นายดอนบอกว่า เมื่อเกิดกรณีเช่นนี้ จึงต้องมีการทำความเข้าใจกัน ทั้งเรื่องหลักการเรื่องจรรยาบรรณ มันอยู่ในหลักปฏิบัติพื้นฐานที่สถานทูตต้องรับทราบ ซึ่งกระทรวงเคยมีหนังสือเวียนไปแล้วครั้งหนึ่งและเคยให้เอกอัครราชทูตแต่ละประเทศมาทำความเข้าใจว่าเรื่องประเภทนี้ไม่ใช่เรื่องพึงปฏิบัติ นักข่าวถามว่า หากคนของเราไปเชิญเขา มีความชอบธรรมในการเข้ามาสังเกตหรือไม่ นายดอนบอกว่าตามหลักการเชิญไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม ทางสถานทูต เขาต้องเข้าใจ และหลักปฏิบัติหากมีกรณีเกิดข้อสงสัยสถานทูตสามารถสอบถามมายังกระทรวงการต่างประเทศได้ ว่าสามารถไปร่วมสังเกตการได้หรือไม่ เป็นหลักปฏิบัติกันทั่วโลก ส่วนกรณีนายธนาธรต้องขึ้นศาลทหารสถานทูตจะไปร่วมสังเกตการได้หรือไม่นั้นไม่ทราบ เพราะเรื่องของศาลเป็นอีกกระบวนการหนึ่ง และเรื่องของศาลมักจะเปิดโอกาสให้สาธารณชนรับฟังอยู่แล้วถือเป็นคนละเรื่องกับการไต่สวนที่สถานีตำรวจ ยืนยันทุกประเทศเขาไม่ทำกัน ส่วนที่ถามว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาสังเกตการกรณีนี้ได้สอบถามมายังกระทรวงการต่างประเทศหรือไม่นายดอนบอกว่าไม่ได้สอบถาม และเรื่องเหล่านี้ถือเป็นเรื่องภายในเขาจะดำเนินการอะไรตำรวจก็ไม่ได้ประกาศยกเว้นมีข่าวออกมา ส่วนที่ถามว่ากรณีเกิดการชุมนุมสถานทูตต่างๆสามารถส่งตัวแทนเข้ามาสังเกตการได้หรือไม่นั้นหากมีการชุมนุมบนถนนเราเองก็ยังติดตามดูห่างๆเพื่อให้เห็นภาพใหญ่แต่เราจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องภายในของเขา ทีนี้ถามว่าถือเป็นการแทรกแซงกระบวนการภายในของไทยหรือไม่นายดอนบอกว่าเอาเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ปฏิบัติกันแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของเราเราไม่เคยไปทำกับใครประเทศอื่นๆก็ไม่ทำเช่นนี้กับประเทศไหนไม่เคยมีหลักปฏิบัติในการเข้าไปเก็บข้อมูลในห้องไต่สวน และที่ถูกที่ควรหากอยากรู้บรรยากาศเป็นอย่างไรให้อยู่นอกสถานีตำรวจการเข้าไปเก็บข้อมูลไม่ใช่เข้าไปนั่งฟัง ไม่มีทางที่ประเทศไหนๆจะทำโดยเด็ดขาดไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีทางที่เขาจะให้เกิดขึ้น ส่วนการกระทำนี้ถือว่าเป็นการดิสเครดิตประเทศไทยหรือไม่ ในดอนบอกว่าจะบอกว่าดิสเครดิตอย่างไรเอาเป็นว่าเราแตกต่างคือ เราง่ายเหลือเกินเขาคิดว่าอยากทำอะไรก็ได้ในบ้านเราต้องถามประชาชนคนไทยว่าใครจะทำอะไรก็ทำได้มันเหมาะหรือไม่ในความรู้สึกของคนไทย อันนี้คือสิ่งที่นายดอนได้พูด ลักษณะเหมือนกำลังจะ สอนมารยาท บรรดาทูต บอกว่าตอนนี้นะ ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะพิจารณาว่าจะทำหนังสือเนี่ย ซึ่งเป็นการชี้แจงหรือว่าเชิญทูตต่างๆมาทำความเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เกิดในบ้านเขาเนี่ยเขายังทำไม่ได้เลยแต่มาทำในบ้านเราต้องขอความร่วมมือว่าอย่าให้เกิดอีก อย่าทำอีกนะแบบนั้นบอกว่ามันผิดหลักการทูตของสหประชาชาติรู้ไหมเนี่ย
อืม
การที่สถานทูตเข้ามาเกี่ยวข้องเรียกร้องกระบวนการยุติธรรม
อืม
จะกระทำได้อย่างเดียวก็คือคนของเขามาทำผิดในบ้านเรา
อืม ไอ้แล้วไอ้หลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่เราได้ไปลงนามกดบัตรอะไรกับเขาแล้วมันมีระบุเรื่องพลเรือนต้องขึ้นศาลปกติพลเรือนไม่ต้องขึ้นศาลทหารอะไรแบบเนี้ยได้มีการหยิบยกเอาขึ้นมาพูดไหมคะเพราะเขาเรียกร้องเรื่องนี้ใช่ไหมอ่ะ
พอคุณกุลธิดาถามเนี่ยดิฉัน จำได้ในคำให้สัมภาษณ์ ในช่วงการทำรัฐประหารแรกๆที่ทนายต้นนะคะ
อืมทนายวินหยัด
ทนายวินยัตน่ะเคยไปเรียกร้องในบางเรื่องบางอย่าง แล้วก็มีนายทหารพระธรรมนูญท่านหนึ่งบอกว่า ให้ลืมข้อนี้ไปได้เลย
<laughs>
สิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ซึ่ง อ่า ซึ่งอันนั้นน่ะบรรยากาศหลังรัฐประหารใหม่ๆที่ยังคงมีการประกาศกฎอัยการศึกใช่ไหมคะยังคงมีมาตรา 44 มันยังมีเรื่องของการลิดรอนสิทธิของประชาชนในวงกว้างอ่ะห้ามชุมนุม
คือยังคุมเข้มอยู่
ใช่ห้ามรวมตัวกันเกิน5 คนอะไรต่างๆนานาซึ่งวันนี้เนี่ยมันปลดล็อกไปเกือบหมดแล้ว มันก็ยังเหลือแค่เรื่องนี้แหละ
คือ คุยกันคนละประเด็นหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมคะ ในกรณีถ้าเป็นการเชิญของอนาคตใหม่จริงๆอ่ะเขาเชิญมาในประเด็นอะไร
อืม
เขาตั้งประเด็นอะไรในการเชิญทูตแล้วทูตถึงสนใจ แล้วก็ประเด็นที่นายดอนบอกว่าเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมไทย
อืม
ไม่เคยมีที่ไหนในโลกเขาทำหรอกตามหลักการของสหประชาชาติที่ไปนั่งฟังเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนแต่ถ้าศาลเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
คือ คำว่าแทรกแซงอ่ะ คือมันจะต้องนำสู่การเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ายังไงอะคะ
ตีความคำว่าแทรกแซงกันเสียใหม่
อืม กับสังเกตการณ์
เขาคือ
ใช่เขาไปสังเกตการและการที่ไปนั่งร่วมโต๊ะที่มีคุณศรีวรานั่งหัวโต๊ะได้เขาก็ต้องขออนุญาตก่อน
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเดินดุ่มๆและใช้อำนาจของการเป็นตัวแทนสถานทูตจะเข้าไปฟังด้วย
อืม อืม
อันนี้หรือเปล่าถึงโมโหโกธาแล้วก็สอนมารยาทยกใหญ่เลย เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าคือโดยปกติแล้วถ้าสงสัยอะไรเนี่ยก็ต้องขออนุญาตมาที่กระทรวงการต่างประเทศก่อนนะ
อืม
เขาต้องขอกต
ว่า จะให้หรือเปล่าในการที่จะเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งมารยาทเขาจะทำกันแบบนี้
อืม
เพราะเมื่อวานนี้ที่ดิฉันจำได้ที่คุณช่อออกมาบอกอ่ะเขาขออนุญาตกับสน
อืม
แล้วเขาก็ขอมาทางพรรคอนาคตใหม่แต่ดิฉันอาจจะจำไม่ได้ว่าได้ขอไปทางกตด้วยหรือเปล่า
อืม
คือบังเอิญประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่เขาจะไปที่สน.ไงเขาก็เลยมอง
อ๋อ
คือ
ว่าก็ขออนุญาตสน.
กระบวนการเขาเข้ามาสังเกตการกระบวนการยุติธรรมไทยที่ดำเนินคดีกับคุณธนาธรในส่วนนี้
อืม
ระหว่าง หลังการเลือกตั้งเสร็จแต่ยังไม่มีการรับรองการเป็นสส
ซึ่งกระบวนการยุติธรรมมีตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
อืม
เนี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยถือว่าเป็นต้นน้ำ
อือฮึ
เขาขอเข้ามาสังเกตการตั้งแต่ต้นน้ำ กระทรวงการต่างประเทศไม่ใช่หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม
อือฮึ
เคลียร์ไหมคะ
แล้วดิฉันก็แปลกใจว่าแล้วทำไมพอกรณีในการพิจารณาของศาล ไม่เห็นเป็นอะไรคุณดอนบอกว่าเออก็ได้
ศาลยิ่งเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ
ใช
อ่า
มาก
่นั่นแหละมันคือกระบวนการยุติธรรมทั้งนั้นแล้ว
อืมอืม
คุณน่ะต้องกลับมา คิดอย่างละเอียดละออด้วยซ้ำว่าเฮ้ยปกติเขาก็จะไปให้ความสนใจตอนที่อยู่ในชั้นศาลแล้วนี่เขาให้ความสนใจตั้งแต่กระบวนการยุติธรรมต้นน้ำเลย
เออ ชั้นต้นเออ
มาตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนเลยแสดงว่าเขาสนใจมากเราควรจะมีท่าทีอย่างไรกันดีเพื่อที่จะให้นานาอารยประเทศเขาเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องเอาพลเรือนมาขึ้นศาลทหาร
อืม อ่า อืม
ทั้งนั้นที่ทั่วโลกเขาไม่ทำปฏิญญาสากลเขาไม่ใช้วิธีการแบบนี้
อืม อืม
ศาลทหารเอาไว้ให้ทหารขึ้น ตรงกันข้ามด้วยซ้ำมีข้อเรียกร้องจากประชาชนด้วยซ้ำนะคะว่าทหารที่กระทำความผิดคดีอาญาเนี่ยควรจะมาขึ้นศาลยุติธรรมปกติด้วยไม่ใช่ไปตัดสินกันเองในศาลทหาร
อืม
แล้ว ดิฉัน จำได้ไม่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตยกตัวอย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณจตุพร ก็ตอนนั้นเป็นสสแต่ว่าถูกลิดรอนในหลายเรื่องหลายส่วนIPU หรือว่าสหภาพรัฐสภาสากล
อืม
เขาก็ขอเข้ามาสังเกตการกระบวนการทุกอย่างที่จะ กระทำต่อคุณจตุพรด้วยเช่นกัน
อืม
เมื่อจัดรายการชูธงนะคะมันย้อนไปหลายปีตอนนั้นคุณจตุพรเคยเล่าให้ฟัง
อืม
เพราะเคยมีทนาย ไปยื่นเพื่อขอให้เขามาดูเป็นการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็เอาจริงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
แล้วเหมือนที่คุณนิชนันบอกว่ากระบวนการยุติธรรมมันไล่ระดับกันไป
อืม
ที่บอกว่าศาลเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วแหละนะ
อืม
แต่ก็มองศาลดูเหมือนศาลก็ชิวๆแต่ฉันนี่ไม่ได้เลยนะผิดมารยาทเดี๋ยวต้องเรียกมาสอนซะหน่อยแล้วว่าโดยสากลสหประชาชาติเนี่ยเขาไม่ทำกันนะ
อืม เออซึ่งตอนแรกดิฉันก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะเป็นอะไรกันมากนักเหรอ
อืม
และโดยเฉพาะท่าทีของคุณดอนที่ออกมาเหมือนกับแบบอุ๊ยพวกนี้ไม่มีมารยาทต้องมาสอนมารยาทอะไรเนี่ยเป็นเพราะอะไรดิฉันไปเจอการให้สัมภาษณ์ของนักวิชาการท่านหนึ่ง
อืม
ท่านบอกว่าที่เขามาสนใจเนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ของคสช.ดูแย่ มันกระทบกับภาพลักษณ์ของคสช.
อืม
เนี่ยที่ท่านทูตตัวแทนทูตทั้งหลายเนี่ยเขามา
กระทบภาพลักษณ์
สังเกตการณ์พอตัวเองได้รับผลกระทบในส่วนนี้ทำให้มันเหมือนเสียภาพลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยมีอาการลักษณะแบบที่ได้เห็นกันแล้วคุณดอนจริงๆทั้งคุณดอนทั้งในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศอะเอาจริงๆนะงานอะไม่เกี่ยวกับคสช.ไหมนี่คือรัฐบาลแต่อาจจะมองว่าคสช.และรัฐบาลคือกลุ่มคนเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องออกมามี action
ก็นี่ไง
ต่อเรื่องเหล่านี้
ในเมื่อมีคำสั่งแล้วว่าให้กต.ไปดูการเด้งมันจะต้องเด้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 งแบบให้มันเห็นหน่อยว่าแบบเห็นไหมฉัน
เด้งรับ
active มากเลยนะ
กระตือรือร้น
ซึ่งนี่คือมุมของคสช.และคนที่เกี่ยวข้องนะแต่คนอื่นๆที่เขามองมาเขาบอก ก็เฉยๆนะเพราะไม่ได้เหนือเกินความคาดหมายเลยที่ว่าต่างชาติเขาจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้
อืม
ทางอาจารย์นรุตเนี่ยค่ะบอกว่า คือบางคนน่ะเขาอาจจะคิดบางคนในที่นี้คือซีกส่วนคสช.อาจจะคิดว่าอ๋อเขาไม่กล้าทำหรอก ถ้าเขาจะมาเขาคงทำไม่จริงและอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าเตรียมใจไว้แล้วอะไรไงเขาก็คงทำและสุดท้ายมันเป็นแบบนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือมันคือเรื่องของภาพลักษณ์
อืม
ที่ทำให้ดูแย่ดูเสียไป
แต่ที่สำคัญนะภาพลักษณ์ของคุณดอนนี่ก็
อืม
ไม่รู้ต่างชาติมองไงเนาะดิฉันยังจำภาพได้ดีอ่ะวันที่แถลงกับคุณเกรนเดวี่ใช่ไหมเกรนทอสันเดวี่อ่ะ
กรีนทอสันเดวี่เนี่ย
พูดจบเขาพอพูดจบปั๊บคุณเกรนทอสันเดวี่พูดใหม่
ส่วนขึ้นมาเลยจ้ะ
สวนเลยไม่ตรงเลย
ขอเอกสารด้วย
ขออีกครั้ง ไม่ตรง ไปแปลยังไง
ยิ่งกว่า
บิดเบือนยิ่งกว่า
โอ
ก้ลางสี่แยกอีกนะคะ
ให้ออกไปกลางจักรวาลเลยค่ะเราคงมีดาวดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์
ดูอธิบดีกรมสารนิเทศหน่อยไหมคะก่อนที่จะไปติดตามคอริเทส
ได้ สั้นๆค่ะทางคุณบุษดีสันติพิทักษ์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้เชิญผู้แทนจากสถานทูตที่ไปปรากฏตัวที่สถานีตำรวจปทุมวันในวันที่คุณธนาธรไปรับทราบข้อกล่าวหาให้มาหารือกันแล้วได้นัดหมายวันนี้โดยวัตถุประสงค์หลักเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจ โหนี่มันช่างเป็นไปตามที่คุณดอนพูดเลยเนาะเรื่องว่าแบบเดี๋ยวจะเชิญมาเหมือนอบรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สอนมารยาท
มาสอนมารยาท
ไม่เป็นไรหรอกก็ว่ากันไปตามหน้าที่นะคะ และหน้าที่ของเรานอกจากนำเสนอข่าวแล้วก็ต้องนำเสนอสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพให้กับคุณผู้ชมนะคะใคร
ดูกันที่คุณโบหน่อยค่ะคุณโบณัฐฐามหัทธนานะคะแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งโพสต์ข้อความนะคะระบุว่าสถานทูตแห่งหนึ่งแจ้งมาว่า รัฐมนตรีดอนเรียกทูตเข้าพบจริงๆแล้วพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงวันนี้เนี่ยนะคะเขาใช้คำว่า
ก็คือวันนี้นะ
summon ไม่ใช่ invite แต่ไม่ได้นัดแบบพร้อมกันหมดเป็นการนัดแยกทีละคนค่ะกลัวถูกรุมแล้วก็เครื่องหมายคำถามแบบนี้นะแปลว่ากลัวถูกรุมหรอ
กลัวถูกรุมเหรอ ถึงเรียกแยก
อืม
ซึ่งไอ้ summon กับ invite เนี่ยคือ invite มันเหมือนเป็นการเชิญนะคะเชิญแต่
ต่างกันไง อ๋อ
summon เนี่ยมันเหมือนกับแบบเรียกอะ
อืม
แบบหมายเรียกแบบเรียกอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เหมือนหมายเรียกอะไรอย่างเงี้ย คือท่าทีมันจะต่างกันนะระหว่าง
อ๋อ
ความ
การเชิญ
แล้วมันดู
อ่อนน้อมความ
ใช่กับการเรียก
กระด้างกระเดื่องไงก็ไม่รู้เนาะไอ้ซัมมอนอะไรน่ะ
ใช่ใช่
ดูแข็งแข็งอะไปแข็งแข็งใส่เขาแต่บางคนบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกถึงแม้ว่าจะเป็น summon แต่พอเดี๋ยวไปเจอกันตัวต่อตัวก็น่าจะมีท่าทีที่อ่อนโยนลงในการอธิบาย ว่าความจำเป็นคืออะไรเกิดอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
อ้าว
นะ
จ้ะ
ต่างชาติจะคิดยังไงเนาะแบบ โอ้ การใช้อำนาจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะ
เรียก
ไม่หรอก
ชิน
เรียกมาเลยอะถึงขั้นเรียกมาเลยอะแบบ
ถ้าจะชินแล้วก็ได้ แล้วจริงๆหลาย
แล้วเคยเจอเรียกมาแบบนี้ไหมอะ
ไม่เราไม่เคยเห็น
เออไม่เคยเห็นนะ
ข่าวที่เรียกมา
แต่เนี่ยพอไป
เนาะ
บางทีพอเขาเห็น ซัมมอนหรือ <laughs> การเรียกแล้วเนี่ยเขาอาจจะ ก็ไป
อ่า
ถามก็ตอบ
เรียกมาก็ไป
แล้วไง เออ
ดิฉันรอเนี่ยแหละพอไปตาม summon ปุ๊บเนี่ยนะ
อ่า
จะมีท่านไหนออกมาเล่าอะไรไหมมีทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้เราได้ตามบ้างไหมถ้าเขาเรียกไปคุยอะไร
มันจะมีซัมติงไหม
อาจจะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้เนี่ยคือต่ออีกทีนึงอะ คือตัวแทนจากทูตอาจจะไปเล่าให้อีกท่านหนึ่งแล้วอีกท่านหนึ่งอาจจะมาเผยแพร่แต่ถ้าแบบทางทูตมาเผยแพร่เองเลยอาจจะไม่ขนาดนั้นอาจจะเป็นการเล่าต่ออีกทีนึงว่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ก็
เขาเล่ามาว่าแบบนี้
สุดแล้วแต่จะยังไงก็แล้วแต่เหอะแต่อยากจะรู้ว่าเขา
ให้ได้รู้
ยิ่งตียิ่งดังอ่ะ
อธิบายว่าอะไร
อืม
เรียกเข้าไปทำไมอย่างอันนี้อยากรู้ไปพูดว่าอะไรมั่งอันนี้อยากรู้เรียกเข้ามาแบบวันหลังนะอย่ามายุ่งกับกิจการภายในประเทศเราเนี่ยเดี๋ยวไล่ออกจากประเทศและสถานทูตเดี๋ยว
อืม นี่รู้ไหมเนี่ยมันไม่มีมารยาทนะทำแบบนี้เนี่ย
อย่างนี้หรือเปล่า
เขาไม่ทำกัน
เออ
อย่างนี้หรือเปล่า
สอนมารยาทให้โลกรู้ไปเลย
อยากจะรู้อย่างนี้ไหมหรือยังไงหรือว่า
อืม
เนี่ยนะ เรามีความจำเป็นอะไรเงี้ยไงเราอยากรู้ไง
อ่า อยากรู้นะแต่ว่า
แต่ไม่ต้องมีใครมา
ด้วยความ
summon เรานะหมาย summon อะไรเงี้ยก็ไม่เอา
ใกล้ได้แล้วแหละดิฉันดูโหงวเฮ้งแล้ว
อย่าสิคะ ทุกวันนี้จัดรายการแต่ซิโร่ก็พยายามไม่เป็นพวกอยู่คิด
อ๋อคิดต่างใช่ไหม
ต่างตลอด
แต่ summon นี่ฉันว่าก็ยังดีกว่าอีกแบบหนึ่งอะแบบที่หมายเรียกจากทางตำรวจอะไรแบบเนี้ยแบบที่มันเป็นมา
เออ เออ
ก็นี่ไง
รับทราบข้อกล่าวหาอะไรเงี้ย
ก็ดัชอินลอ ฉันบอกอยู่นี่ไงหมาย summon เนี่ยก็ไม่เอา
อ๋อ
หมาย summon ก็ไม่เอานะ
เอาพักก่อนเนาะ
พักก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาดูกันที่พรรคการเมืองเขาแสดงความเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรกันบ้างพักกันครู่เดียวค่ะ